ในวันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า อะไรสักอย่างไปอ่านเองนะ ก็คือมันนั้นจะ มี รูปกระดูกกระบองเพชรระดับก็คือวัฒนาการของเรา ถ้าตอนนั้นนะมันลงมันจะสอนให้ฟัง ตรงนี้ถ้าเรามีครบหกอ่ะ มันก็สามารถมาซื้อได้ แต่ตอนนี้ผมนั้นอยู่ที่ด่านสามแล้วมันก็เลยเปลี่ยนราคาแล้วตรงมันนี้แทน แล้วตรงนี้ก็คืออันฟรีนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเพิ่งเล่นเกมคนจะดูว่าไม่เหมือนกัน แล้วก็แบบมาคอมเมนต์บอกผมว่าเฮ้ยทำไมทำไมผมรีวิวมันไม่เหมือน เพราะแบบ เพราะว่าแบบ อะไรนะ ผมอยู่ด่านสามแล้วเขาเขาคนเข้าใจไหม ก็คือเราประตูมิติอะ แล้ว แจประตูมิติมันจะไม่เหมือนกัน แล้วซึ่งตรงเนี้ย ถ้าทุกคนแบบมีอันนี้อยู่อะทุกคนอะแบบอันนี้มันโล่งให้ทุกคนนะไปใส่ตรงสัญลักษณ์ก็ทุกคนไม่รู้ว่าผมว่าผมไม่รู้สัญลักษณ์ทุกคนมาดูอย่างเงี้ย มันก็จะมีสัญลักษณ์นี้อยู่ให้ทุกคนนั้นไปใส่ตามนี้เลย ถ้าคนใส่ผิดมันจะใส่ไม่ได้แค่นั้น อะ แล้วถ้าเรายิ่งอยู่ด่านเยอะมันก็ยิ่งยากขึ้น นานี้ ยากขึ้น ตอนนี้เราก็ได้กุญแจมาครบแล้ว ได้เวลา อู้ มาเลย เอาไหม เข้าไปเลยไหมอ่ะ อยู่มาเฮา มาเอาเข้าไปเลย เข้าไปเลย ผมพร้อมแล้ว เอา เราต้องเลเวลเก้าด้วยอ่ะ น้องใส่ห่วง ใหญ่จริงๆเลยนะ ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ย อุตส่าห์กดล็อกได้ มันจะได้ดาบไม้แบบนี้เหรอ เลเวลเก้า ผมว่าน่าจะใช่มั้ง ตาย ผมก็บอกแล้วเลเวลไหนก็อย่ามาแหยม เพราะผมเนี่ย สุ่มมาได้เยอะ เลย แล้วถ้าทุกคนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็แล้วเล่นอยู่อะแล้วบอกผมก็ได้นะ อะไรเนี่ย ใครเคยเห็นหีบสมบัติลอยได้แล้วหมุนบ้างครับ ผมเห็น อุ้ย อุ้ยมาเหรอ ตัวใหม่วะ ตัวใหม่ ศัตรูเนี่ยตายแล้ว ตายแน่ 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 อย่างน้อยแล้วก็ ต้องเลเวลถัดไปอยู่ดีแหละ อันนี้เราแปดอันนี้เจ็ด แล้วซึ่งเอออันแรกที่ผมได้เป็นกระดูกนะทุกคน ถ้าเราแบบเราวิ่งเพิ่มเลเวลเข้าไหร่มันก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆเลย ไอ้เจ้าพวกนี้แหละ กว่าจะเลเวลเก้านี่ทำไมมันลำหน้าลำบากจริงๆมันก็ลำบากนะ ได้อะไรอะหนังสือแบบนี้เหรอ โอ้นี่ไงเอามารวมกัน ก็จะเพิ่มทวีคูณเป็นห้า ไม่เหมือนกันจังวะ เฮ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้กับ ก็ตันแล้วเหลือแค่เออหนังสืองงอะ ต้องเลเวลเก้าถึงจะทำได้สินะ เฮ้ยลำบากจริงเลย ทำไมถึง เอ็น พี ซี ทุกตัวที่อยู่ในนี้มันทำได้หมดเลย อู้สวัสดีเพื่อน เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่รู้มาก่อนเลยว่านายจะขยันแข็งขนาดเนี้ย เฮ้ย ผมเล่นมาไม่กระพริบมาแล้วตั้งสี่สิบนาทีทุกคนลองคิดดู แต่บางครั้งก็กระพริบนะ ทุกคนแบบทุกคนแบบช่วยแบบช่วยผมหน่อยได้ไหมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ กี่ไลค์ก็ได้แต่ขอให้ ขอให้อย่าศูนย์ ไม่นั้นผมนั้นจะไม่อัดคลิปรีวิวแล้ว เก้าแล้ว ผมดูโฆษณาดีกว่าทุกคนผมขี้เกียจไปเก็บเพชร มาเลเวลเก้า แม่ขอลองนี้หน่อยนะ ก่อนอยากเอาไปอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันใช้ได้อ่ะ เมื่อเราขุดมันมันทำอะไรแล้วมันจะได้อะไรวะคน ที่ได้เพชรมาตั้งสามอัน มาทุกคน เราไปมิติต่อไป ก็คือแบบเราต้องไปช่วยเจ้าหญิงไง อีกแล้ว อืม แล้วมันมีสตาร์บอลด้วยนะ คราวนี้น้องอยู่ในน้ำนะห้ามไปที่แบบจืดๆนี่แบบไอ้นี่มันเป็นดาบอะไรวะ ดาบอันต่อไปที่เราต้องใช้อะทุกคนมันคืออะไรยังไง นี่ใช้อะไรอะ ผมว่าน่าเป็นเออ มันไม่ใช่ดาบ หินนะมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกเลย ความจริงแล้วผมบอกเลยว่าแบบ ถึงสามเมื่อไหร่อ่ะผมจะเออ จบคลิปนี้ขอกลับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เรานั้นจบคลิปแล้วค่อยรอ อี พี หน้านะบ๊ายบาย
Animals, you're my best friend.
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ไม่ได้เออจะแบบ เล่นหรอกผมแค่แบบมารีวิวเฉยๆนะ วันหลังอ่ะถ้ามีเกมอะไร ทีหลังถ้าผมเจอเกมสนุกสนุกอะไรจะมารีวิวอีกนะครับ บ๊ายบาย